สายใยแห่งคำสัญญาใต้สายน้ำ ณ ดินแดนที่ลึกที่สุดของสายน้ำกว้างใหญ่ มีพญานาคผู้สง่างามนามว่าพญาวารี พญาวารีเป็นพญานาคที่มีเกล็ดสีฟ้าน้ำทะเลเปล่งประกาย และดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตา แม้ว่าเขาจะมีพลังควบคุมน้ำได้ พญาวารีกลับใช้พลังนี้เพียงเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตใต้สายน้ำและรักษาความสงบสุขของโลกใต้น้ำ วันหนึ่ง ขณะที่พญาวารีกำลังว่ายน้ำตรวจตราอาณาเขต เขาได้พบกับหญิงสาวมนุษย์ชื่อสายฝน สายฝนเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดีงาม เธอมักจะมาอธิษฐานและปล่อยดอกไม้ลอยไปในสายน้ำเพื่อขอพรจากพญานาค โดยเธอเชื่อว่าพญานาคจะคอยปกป้องเธอและครอบครัวจากอันตราย พญาวารีได้เห็นความบริสุทธิ์และความเคารพที่สายฝนมีต่อสายน้ำและโลกใต้น้ำ เขาจึงตัดสินใจปรากฏตัวในร่างมนุษย์ และเดินเข้าหาเธอสายฝนตกใจเล็กน้อยที่เห็นชายหนุ่มรูปงามปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เมื่อวารีบอกเธอว่าเขาคือพญานาคแห่งแม่น้ำนี้ สายฝนก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมาก ทั้งสองเริ่มสนิทสนมกัน วารีจะมาเยี่ยมสายฝนทุกคืนแรมและฟังเรื่องราวจากโลกมนุษย์ ส่วนสายฝนก็จะมาเล่าเรื่องราวและทุกสุขของเธอให้ฟังทั้งสองค่อยๆตกหลุมรักกัน แม้พญาวารีจะรู้ว่าระหว่างนาคกับมนุษย์นั้นไม่ควรมีความรัก แต่เขาก็ไม่อาจต้านทานความรู้สึกของตนได้ วันหนึ่ง สายฝนได้รับรู้ว่าครอบครัวของเธอกำลังประสบปัญหา และอาจต้องสูญเสียบ้านที่อาศัยอยู่ เธอร้องไห้อย่างหนักและขอให้วารีช่วยเหลือ พญาวารีรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นสายฝนเสียใจ เขาจึงตัดสินใจทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อเธอ วารีได้มอบไข่มุกวิเศษที่มีพลังดึงดูดโชคลาภและความสุขให้แก่สายฝน พร้อมกับกล่าวว่า ไข่มุกนี้จะช่วยนำพาเจ้าสู่ความสุขและปกป้องเจ้าจากอันตรายทุกประการ แต่จงจำไว้ว่าข้าต้องกลับไปยังโลกใต้น้ำและไม่อาจปรากฏตัวต่อเจ้าได้อีก สายฝนรับไข่มุกนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความขอบคุณและความเศร้าโศก เธอไม่อยากให้พญาวารีจากไป แต่เธอก็รู้ว่านี่คือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของเขา ทั้งสองมองตากันเป็นครั้งสุดท้ายและสัญญาว่าจะคอยนึกถึงกันอยู่เสมอ หลังจากพญาวารีจากไป ชีวิตของสายฝนและครอบครัวก็ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกอย่างราบรื่นและมีความสุข แต่ในทุกคืนที่เงียบสงบ สายฝนจะมาที่ริมฝั่งแม่น้ำและนำดอกไม้มาอธิษฐาน เธอรู้ว่าถึงแม้เธอจะไม่ได้เห็นวารีอีก แต่คำสัญญาที่ทั้งสองมีต่อกันนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไป